ดูดวงชาวราศีเมถุน จะดีก็ดีไม่สุด ดวงอะไรกันเนี่ย ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของท่านในปี 2568 ตกตำแหน่ง อัศวินไม่ใช่วงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรนะผมมันดีไม่สุด เพราะว่ามันโชคชะตาของท่านมันโดนกลั่นแกล้งหรือเปล่าต้องสังเกตกันด้วยตัวเอง ด้วยเรื่องราวต่างๆท่านรู้สึกเบื่อหน่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวเวลาขึ้นสูงสุดก็ลงลงมาทุกที เวลาจะขายดิบขายดีอะไรกันนักกันหนาเดี๋ยวก็เงียบเฉยเหมือนจะมีออเดอร์ก็ดังไม่มีออเดอร์อะไรกันแน่นี่คือโชคชะตาของคุณหรือเปล่า นะผมการส่งมอบถ้วยทองรู้สึกอึดอัดอดทนอดกลั้นกำลังจะได้ดีมีคนออเดอร์มาแล้วล้าน2ล้าน แล้ววันนี้ยกเลิกเฉยนะผมหรือได้ออเดอร์เดียวออเดอร์อื่นไม่มีเกิดอะไรขึ้น นี่คือโชคชะตาของคุณหรือเปล่าในเมื่อเรื่องราวต่างๆมันเกิดขึ้นในโชคชะตามันเกิดอะไรขึ้นมันตกตำแหน่ง Devil คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาที่นำพาซึ่งเรื่องราวร้ายๆ พยายามใส่ร้ายให้ท่านไม่ได้สิ่งนั้นเพราะฉะนั้นท่านต้องไปสังเกตแต่ละคนดวงชะตาไม่เหมือนกันอาจจะเป็นเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวต่างๆเข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาก็ได้ท่านควรที่จะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวชาวราศีเมถุนปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ด้วยดี สังเกตในโชคชะตานะผมด้วยบุญกุศลวาสนานะผมตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง นะผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม นะผมอาจารย์ผมได้รับแล้วนะครับอาจารย์หนูได้รับแล้วสิ่งต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาเข้ามาจริงๆก็คือการส่งมอบถ้วยทองก็แปลว่าโอกาสนั่นเอง นะผมในโชคชะตาของคุณได้รับโอกาสนะครับคุณควรที่จะต้องพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบร้อน ครับดวงชะตานี้ไม่ต้องรีบร้อนนะครับครับผมในโชคชะตาของท่านควรที่จะต้องกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรจากทวยเทพ ด้วยบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ ครับขอเบิกบุญมาใช้ ครับดวงนี้เบิกบุญมาใช้และดวงชะตาจะเปิดสังเกตเรื่องราวต่างๆนะผมต่อให้ท่านกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรเบิกบุญมาใช้ข้าพเจ้าขอให้มีโชคลาภขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะผมทำไมยังไม่มีนะผมก็ยังไม่ถึงเวลาบุญของคุณ นะเพราะฉะนั้นขอไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะวิงวอนขอพรจากทวยเทพ อัศวินขี่ม้าถือดาบ ปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคต่อเมื่อไม่มีอะไรมาปิดกั้น ครับผมเรื่องราวร้ายๆสิ่งที่มองไม่เห็นเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาปิดกั้นหรือคนอิจฉาให้ร้ายเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีศัตรูกับใครในโลกนี้นี่คือวิธีแก้ครับ ครับถ้าคุณคิดว่านี่คือสิ่งวิธีแก้ที่ดีที่สุดแล้วก็คือไม่มีศัตรูท่านจะได้ไม่มีใครเข้ามาปิดกั้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นครับผมท่านพยายามจะรื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองอย่างสนุกสนานแต่ถ้ามีศัตรูแม้แต่คนเดียวท่านอาจจะโดนกลั่นแกล้งในโชคชะตากำลังจะได้รับออเดอร์โทรไปกิ้งเดียว ครับ cancel order นะครับโดนใส่ร้าย บริษัทนี้ไม่ดีกลั่นแกล้งหลอกลวง คำเดียวเขาก็ตะกิดใจหยุดแล้วเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีศัตรูในโลกนี้ในโชคชะตาโชคชะตาของท่านยังตกตำแหน่งม้าพยองรู้สึกเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ด้วยบุญกุศลวาสนาควรที่จะต้องจัดหนักจัดเต็มก็คือทำบุญคุณงามความดีสร้างทุกสิ่งทุกอย่างรับเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น The Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะตั้งมั่นถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่หากท่านสับสนงงงวยให้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถามเสี่ยงทายจากทวยเทพ นะครับเสียมสีก็ได้นะหรือเสียมปวยความหงาย ความหงายนะผมความหงายนั่นก็ความหงายหากเป็นจริงคำนี้ขอให้ความหงายก็คือข้างหนึ่งหงายอีกข้างหนึ่งคว่ำ หากไม่เป็นจริงขอให้คว่ำ ครับผมแต่ว่าถ้ามันออกมาเป็นหงายหงายแปลว่าเทพหัวเราะ เพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เป็นขอให้ไวเพราะดวงชะตาท่านเกี่ยวพันเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สนับสนุนค้ำชูถ้าท่านเชื่อเรื่องดวงชะตานะครับคุณจะไม่เชื่อเรื่องเทวดาไม่ได้นะไม่งั้นคุณดูดวงไม่ได้นะครับเพราะว่าการดูดวงมันเกี่ยวพันเกี่ยวกับเทวดานะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นการดูดวงด้วยดวงดาวฤกษ์งามยามดีดูเกี่ยวกับเทวดาทั้งนั้นจากไพ่ก็ต้องใช้เทวดาเหมือนกันครับการสื่อเลขเสียงนำโชคหรือเรื่องราวต่างๆเทวดาทั้งนั้นเพราะฉะนั้นร่างกายของเราถ้าท่านเชื่อ ก็มีเทวดาสถิต ครับรูขุนขนรูปะขันโทเวทนาขันโทสัญญาสันโทครับรูปะ รูขน อัตโจครับผมปัญหาเหล่านี้เทวดาสถิตอยู่เขาเรียกว่าเทวดาสถิตบนเรือนร่าง ครับผมนะครับตามที่หลวงปู่ท่านว่าไว้ เพราะฉะนั้นการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีนะผมท่านอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างท่านก็เป็นไปได้ด้วยดีครับสบายสบายกับชีวิตแต่ว่าอย่าไม่เชื่อเรื่องเทวดาไม่ได้เพราะว่าเราทำนายดวงไง ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาครับผมให้ท่านยืนหยัดอดทนอดกลั้น นะผมอดทนอดกลั้นแบกภาระเอาไว้ อีกหน่อยเดียวนะจ๊ะอีกหน่อยเดียวนะจ๊ะรับรายได้จะสูงเป็นพิเศษแล้วดวงชะตานี้กำลังจะเป็นไปได้ด้วยดีเงินทองไหลมาเทมาให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ครับผมตกตำแหน่ง The Fool The Fool คืออะไรครับตัวตลกครับผมใครจะมองเราเป็นตัวตลกปล่อยวางครับผม ครับผมโลกนี้ไม่มีใครโดนดินทาให้ร้ายไม่มีใครที่จะไม่โดนเกลียด เพราะฉะนั้นท่านปล่อยวางท่านเป็นตัวตลกกับส่งผลให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเหลือกินเหลือใช้เรามีเงินมีทองอ่ะให้ทำยังไงอ่ะ ครับผมในเมื่อโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่ง Empress ทุ่งข้าวเหลืองอร่ามหัวใจพองโตหานคู่แก่ความแช่มชื่นท้องฟ้าสีครามต้นไม้อิงหลัง ครับผมจะเจริญรุ่งเรืองมีเหลือกินเหลือใช้ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชค อดทนกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมถ้าท่านปิดวาจาให้เงียบคำว่าล่วงลงมาจะไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นท่านไม่จำเป็นจะต้องดีใจเกินหน้าเกินตากระโตกกระตากเกิดขึ้นในโชคชะตาแต่ยังไงก็แล้วแต่ในดวงชะตานี้ก็ต้องตกตำแหน่ง3ถ้วย นะครับผมการที่ท่านจะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองก็ต้องอยู่ให้แต่พอดี นะผมเดี๋ยวมันเกินหน้าเกินตาเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าก็โดนจัดหนักเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วท่านก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปชีวิตจะมากไปก็ไม่ได้จะหย่อนไปก็ไม่ได้สายพิณจะตึงเกินไปก็ไม่ได้นะครับผมจะหย่อนเกินไปก็ไม่ได้ไม่งั้นบรรเลงไม่ได้การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับกดไลค์นะครับผมถือเป็นค่าครูหมอซันนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับ สวัสดีครับ